อืม ไปแล้วครับ โอ้โห อ๋อ <laughs> เกี่ยวสองขอกินมันหมูครับพร้อมนี่ โอ้โห ปลานี่นะครับปลากระแห่อีกแล้ว หมอครับพร้อมตัวนี้แล้วนะครับนะนะเอาแล้วครับ โดนแล้วไงนี่ไงไปแล้วครับมีอาการ โดน หืม ไปแล้วไปแล้ว โดน โอ้โหหมอ อะไรวะ โอ้โหมา ครับก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรวมถึงนานานักตกปลากันด้วยครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเย็นๆนะครับจะห้าโมงละ ตะปองก็ พามาอยู่กันที่บึงนะครับผม ก็รวมๆครึ่งเดือนเลยนะครับที่ว่าไม่ได้เข้ามานะครับก็ทั้งไปตกปลาคลองนะครับผม ก็สนุกมากครับช่วงนั้น ช่วงนี้ก็มันกินเบาลงไปแล้วตะปองก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็มีงานกลางคืนตะปองก็ออกขายของนะครับผม ช่วงนี้ก็เลยลอยกระทงมาได้สองวันแล้วครับวันนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดนะครับผม ก็ มาตกชิงหลิวเหมือนเดิมครับตอนนี้ ก็จะใช้เป็นคันระยะสี่ห้าดูก่อนนะครับผม ก็หมายก็เป็นหน้าท่อน้ำไหลนะครับตอนนี้น้ำก็ไหลเบาลงไปแล้วครับ ก็เหยื่อตะปองก็เป็นสูตรเดิมอยู่นะครับผมหน้าดินก็น่าอยากตกนะครับแต่บาเราไม่รู้ใครเอาไปไหนแล้วล่ะแล้วก็ เหยื่อก็ยังไม่ได้ไปซื้อมาทำไว้เลยนะครับผม โอเคครับอุ้ยอุ้ย ตอนนี้ปลาก็ขึ้นหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับเย็นนี้ ไปติดตามรับชมกันครับผมเป็นกำลังใจให้ตะปองด้วยนะครับ ปล่อยเหยื่อไปตรงนี้นะครับมันเริ่มมาแล้วครับลมพัดจากเหนือไป ใต้นะครับผมไปครับผมลุยกันครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็สี่โมงห้าสิบแปดนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเกี่ยวมันหมูตะขอบนสักหนึ่งตะขอนะครับผม กันเหนียวไว้ก่อนนะครับมันหมูนี่ก็ เดี๋ยวมีเวลาก็จะทำไหมนะครับตอนนี้ก็ ใช้งานมาจน จนถึงเวลานี้แล้ว <laughs> ตกปลาหน้าดินตั้งแต่บนอ่างบนอะไรนะครับ ก็หมายที่อ่างก็ไม่ค่อยมีใครเข้าไปตกนะครับช่วงนี้ น้ำยังเยอะครับผมแล้วก็ เหมือนเข้าไปกันน้อยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกดักขายนะครับ โอเค ใช้สองคอนะครับวันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวมันหมูอันบนนะครับนี่ หกโมงนี้ก็น่าจะมืดตึ๊บเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่ได้มาตก หลายวันแล้วครับ คลิปที่แล้วนี่ก็เป็นช่วงปลายเดือนนู่นเลยครับผม ปลายเดือนที่แล้วเลย ก็ ไปตกปลาหมอแล้วก็มาตกชิงหลิวอยู่เวลานึงนะครับ ก็เลยยัง ตัดคาไว้ก็เลยเพิ่งจะเอาลงนะครับ เพื่อให้เป็นตกปลาหมอ playlist เดียวกันเลยนะครับ ก็ รับชมกันไปก่อนนะครับผม มาครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าหมายบึงนานเข้าจะเป็นยังไงมั่งนะครับ โอเคครับผมลุยครับ ตอนมาถึงตะปองก็เห็นประกายขึ้นเลยนะครับผมน่าเอา น่าเอาเบ็ดมาตีสักหลังนึงนะครับ ถ้ามีเวลามากกว่านี้นะครับ โอเค ช่วงนี้ก็เลี้ยวไปยาวๆก็นะครับ มีเวลาไปซื้อเหยื่อเมื่อไรจะทำแล้วก็อาจจะได้ตกหน้าดินกันต่อครับผม อืมไปแล้วครับ โอ้โห อ๋อ <laughs> เขียวสองขอโอ้กินมันหมูครับพร้อมนี่ ตะเพียนไอเขาเรียกตะเพียนทองอะไรนะครับผมปลากระแห่ <laughs> ครับผม จวดไปเลยนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ไม้แรกแต้มแรกเลยนะครับผม เอาขอให้มันมานครับ เอาครับผมเดี๋ยวไม้ที่สองลงกันครับ ตามกันต่อนะครับผม ก็ยังเป็นการนั่งสไตล์เดิมนะครับ นั่งกับพื้นเลย อุ้ย ปลา น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ กัดลูกปลาใต้พักนะครับ สนั่นเลย โอ้โห พลาดครับผม โอ้น้ำก็ยังลึกอยู่นะครับนี่ วันนี้ดูแล้วไม่มีใครมาเลยนะครับนะ แต่ว่าร่องรอยการตกก็น่าจะเป็นการตกหน้าดินนะครับผมนี่ เม็ดโฟมกองอยู่ข้างนี้เต็มเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่เห็นใครสักคนเลยนะครับผม หลังรางควายนั่นก็น่านั่งนะครับน้ำลงไปเยอะเลยนู่นนะ ไม่ได้เข้าไปสำรวจนะครับตะกี้นี่นี่เลยมานี่เลยนะครับ เวลาน้อยครับลงจุดไหนก็ต้องลงเลยนะครับผมไปครับไม้ที่สาม ตามต่อครับผม โอ้โห ปลานี่เลยครับปลากระแห่อีกแล้ว แต้มที่สอง มาต่อกันเลยครับผม ปลากระแห่กินมันหมูครับผม แต้มที่สองมานะครับรัวๆเลย ไปครับผมลุยต่อครับสภาพอากาศวันนี้ปิดนะครับเหมือนจะมีเมฆฝนนะครับผม โอ้โหปลาดังครับ อะไรวะนะ โอ้ ปลาเยอะจริงครับผมตรงหน้าท่อน้ำไหลนั่นก็น่าจะมีพวกปลาล่าเนื้อนะครับนี่ ดังมากครับปุ๊บปับปุ๊บปับ ไม่รู้ว่าปลาคลองเลยนะครับผม แต่มันคนละไซส์แค่นั้นนะครับ หมอครับผมตัวนี้โอ้กินมันหมูเหมือนกันครับ แต้มที่สามครับไปเรื่อยๆครับ นะเอาแล้วครับ กินจะกัดบนเลยครับผมนี่ <laughs> มันหมูเหมือนเดิมครับ โอ้ กินมันหมูทุกตัวเลยนะครับ หมอกินมันหมูอีกแล้วครับผม โอ้โห ลองกินเลยลองกินเลยนะครับเอาตอนนี้ ต่อครับผมมันหมูน้ำแดงยังใช้ได้ดีกับทุกไม้นะครับลุยครับ เอาแล้วนะครับนะต่อตึ๊บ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 เต็ดนั่นแหละโอ้โอ้ไปแล้วครับ โอ้โห ลุยต่อครับ เอาแล้วครับไปแล้วโอ้โห เอายัง <laughs> โอ้โห กินไวมากครับผมตอนนี้ เยอะถึงพื้นน้ำเอาเลยนะครับ เราจะแก้ปัญหายังไง ลงน้ำแล้วให้ได้ตัวนะครับทำไงดี โอ้ กินไวเลยครับผม ไปครับผมลุย เอาปลาเข้ากินเร็วก็เอาตัวไม่ได้นะครับผม ต่อแล้วนะครับทุนยังไม่ทันจะตั้งเลยนะครับ <laughs> นี่เอง โอ้ปลาหมอตะกับไอ้ปลาหมอช้างเหยียบนะครับนี่ เป๋อ เอาละครับค่อยๆลงนะครับผม วันนี้ลืมยางนะครับลืมที่ตักครับผม <laughs> รีบ เปลี่ยนหมายเปลี่ยนที่ครับไปตกที่ปลาเล็กไม่ได้เคยที่ตักไปนะครับ วันนี้ลืมโอ้โหมาแล้ว นี่ ตะเพียนครับผมไซส์สวยๆเลยอุ้ยอุ้ยระวังจะหลุดโอ้โห มาแล้วครับเริ่มมีไซส์มาแล้ว มันหมูน้ำแดงครับเหยื่อตะปองปัน ยอดครับผม เขากินแบบนี้ไม่มีแห้วนะครับเว้นว่าจะเอาได้แค่ไหนนะครับผม เข้ากินรวดรวดเร็วว่องไวเลยนะครับ โอ้โหปลาหมอ กินลอย <laughs> กิน เอาละครับ โอ้โหนะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเด้งแล้ว <laughs> นี่ไงโอ้โหมันกินสองตัวเลยไง โอ้ ปลาหมอครับผม ช้าง ไปครับลุยต่อครับส่งลงไปเรื่อยๆครับ เข้าเหยื่อแล้วนะครับต่อตึ๊บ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 แล้ว คือมันจะกินตั้งแต่เหยื่อตกถึงพื้นน้ำปุ๊บมันจะมีปลาเข้ามาเอาเลยนะครับผม ก็มันก็ทำให้เราเสียโอกาสในการวัดนะครับ เพราะว่า วัดยังไงมันก็ไม่โดนนะครับ มันกำลังคาบเหยื่อจากด้านนอกครับผม นี่เหลือก็อาจจะเป็นพวกมันหมูนะครับ กินต่อ อย่างนี้จะกินต่อนะครับ แต่ก็อาจจะพาไปติดพวกเศษสวะอะไรข้างล่างได้นะครับ โอกาสมีสูง เพียนเล็กครับผม โอเคครับมาเดี๋ยวเรามา ซูมทุ่นดูนะครับผมพอมีแสงให้ได้เห็นบ้างนะครับ ห้าโมงสามสิบสามนาทีนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ชุดใส่หน้าเรา ไปครับ ลงเหยื่อต่อครับผม เดี๋ยวจะมืดสักก่อนนะครับผม นะปลาคาบไปแล้วนะครับนะ ขอไว้ นี่ไงทอนโดน <laughs> อ้าปลาหมอน้อย โอ้โห โอเคครับมันซูมมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ดูแล้วมันจะเบลอนะครับผม เอากินแล้วนะครับเนาะยกยกทอนทอนดึงดึงดังดัง โอ้โหกินไวจริงๆครับ น่าจะเป็นปลาหมอรุ่นเดียวกันหมดนะครับ หมอช้างเหยียบแต่ตัวเล็กครับโอ้ยนั่นตอกไปหนึ่ง ไปครับลุยต่อครับผม มีตัวมาดึงจวดเลยนะครับทุกที ทุ่นยังไม่ทันนั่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 นเหลือปลายทุ่นนิดเดียวนะครับ โดนแล้วไงนี่ไงปลาหมอครับเหมือนเดิม ไปแล้วครับมีอาการ โดน ตะเพียนเล็กครับ ลุยต่อครับผม เมื่อเช้านี้ฝนตกนะครับ แต่ไม่ได้ตกที่หมู่บ้านนะครับ ตกที่อำเภอ ตอนนี้อากาศเย็นมากครับ ห้าโมงน่าจะสี่สิบแล้วนะครับ อากาศเย็นเอื้อยๆมาแล้วนะครับผม ช่วงนี้ ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยยังวะ ยัง ไม่รู้ว่าปลาอะไรกินงี้เนี่ย ไปแล้ว ไปแล้ว โดน โอ้โหหมอ ไปครับ ลุยต่อครับผม มีตัวเอาเลยนะครับ ปึ๊กปัก ปึ๊กปัก ยังเร็วครับ น่าจะเป็นปลาหมออีกเหมือนเดิมนะ หมอช่างเหยียบ แต่ตัวไม่พอย้ายนะครับ เอาละ นี่ไง นี่ไง โอ้ย เจ้าเดิม ไปแล้ว โดน ตะเพียนครับผม ลุยต่อครับผม เดิน เดินเบา อื้อหือ ห้าโมงสี่สิบแปดนาทีครับ เอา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  โอ้โห ขยุกขยูขยุกขยูตั้งแต่บนเลย แน่นอนจริงๆนะครับ ปลาที่นี่ กินดุกินเดือดจริงๆ โอ้โห ไปต่อครับ อะไรวะ โอ้โห มาแล้ว ไซส์ดีเลย <laughs> ตะเพียน อึ๊บ ปลาหมอหายไปเลยนะครับผม ตามต่อครับผม มังจะมาไม่มานะครับ กระมัง ไม่ได้เจอกันนานเลย ลง ดึงลง ไม่ไป ไม่ไปวะ อะไรวะ โดนวะ อะไรนี่ปลาหมอ <laughs> โอ้โห หายจวบ โอเคครับผมตอนนี้ห้าโมงห้าสิบแปดนะครับเดี๋ยวขอลงเป็นไม้สุดท้ายแล้วกัน น่าจะมืดแล้วนะครับ ไวมากเวลา ลุ้นกันครับผม โดนครับผมไม้สุดท้ายโดน นี่โอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห อะไรตะเพียนครับ โอเค แต้มสุดท้ายครับผม โดนจนได้ครับเอาไปเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ หกโมงพอดีเลยครับตอนนี้ อ่าครับผม มาสรุปผลงานกันนะครับกับหมายบึงของเราใน คลิปนี้วันนี้นะครับห่างหายไป ครึ่งเดือน <laughs> วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับหลังวันลอยกระทงสองวัน เข้าหมายใกล้ๆท่อน้ำไหลอย่างที่บอกนะครับผมนี่ โอ้กินจัดวัดกระจายเลยครับวันนี้ กระจัดกระจายเลยนะครับมันหมูน้ำแดงก็ ทำงานดีในทุกหมายเลยนะครับผมแล้วก็เหยื่อสูตรตะปองนี่ โอ้เรียกปลาดีมากเลยครับผม ลงกินลงกินเลยนะครับก็ ชั่วโมงเดียวก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมอ่ะ ยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้รับชมว่าตาปองจะไปทำอะไร ต่อไปยังไงนะครับผมก็อาจจะ ตกชิงหลิวแต่ว่าเปลี่ยนระยะนะครับ ถ้าไปซื้ออุปกรณ์ หรือเหยื่อมาตกหน้าดินเมื่อไหร่ก็ เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับผม ไปครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อนครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับกับบรรยากาศยามเย็นครับผม ไปครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจ๋มแจ๋ว